สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เงียบกริบก้าวไกลฟาด อ้างรัฐประหารเพื่อปราบทุจริต 7 ปี หลานประยุทธ์ คว้างานภาครัฐกว่า 800 ล้าน สส.ก้าวไกล ตั้งคำถาม บริษัทของบุตรชาย พลเอกปรีชา จันทร์โอชา หลานนายกรัฐมนตรี 7 ปี เป็นคู่สัญญารับงานรัฐ วงเงิน 863,310,000 บาท เรื่องตั้งบริษัทในค่ายทหาร ค้างอยู่ที่ปปช. 3 ปี ยังไม่มีการตั้งอนุกรรมการไต่สวน ชี้นามสกุลใดก็ทำธุรกิจกับภาครัฐได้ แต่ต้องมีธรรมาภิบาล เปิดเผย โปร่งใส ปรีชา จันทร์โอชา แจงปมถูกกล่าวหา บัญชีทรัพย์สินเท็จ กรณีบ้านที่จังหวัดพิษณุโลก เงินฝากภรรยาต่อปปช.แล้ว อนุไต่สวน ลุยรวบรวมหลักฐานเกี่ยวข้อง ก่อนสรุปสำนวน คาดใช้เวลาอีกไม่นาน 7 ปี บริษัทหลานประยุทธ์ คว้างานภาครัฐกว่า 800 ล้าน สุรเชษฐ์ สงสัย ทำไมไม่กลัวทหารการเมืองโกง สุรเชษฐ์จากพรรคก้าวไกล ชี้ข้ออ้างของคณะรัฐประหารคือปราบปรามทุจริต แต่ช่วงหลังรัฐประหาร 7 ปี บริษัทหลานประยุทธ์ คว้างานภาครัฐกว่า 800 ล้าน จี้เปิดเผยข้อมูลให้ฝ่ายค้านและประชาชนตรวจสอบ สุรเชษฐ์ ประวีณวงศ์วุฒิ สส.บัญชีรายชื่อ และรองเลขาธิการพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกรณีที่ห้างหุ้นส่วนจำกัด Contemporary Construction ของหลานชาย พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ชนะประมูลงานของหน่วยงานรัฐ รวมมูลค่ากว่า 800 ล้านบาทว่า กรณีลักษณะนี้คงทำให้หลายคนได้เห็นหน้าตาของกิจการรัฐประหารชัดเจนขึ้น และทำให้เข้าใจว่าเหตุใดบรรดาผู้คุมกำลังกองทัพจึงสนใจเข้าสู่วงการเป็นนักรัฐประหารเรื่อยมาก่อนหน้านี้มีรายงานว่าห้างหุ้นส่วนจำกัด Contemporary Construction ของปฐมพลจันทร์โอชา บุตรชายของพลเอกปรีชา จันทร์โอชา น้องชายพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ชนะการประมูล โครงการก่อสร้างอาคารของหน่วยงานรัฐอย่างน้อย 3 สัญญาในปี 2564 รวมวงเงิน 251,880,000 บาท และมีข้อสังเกตว่าหากนับช่วงปี 2558 ถึง 2564 หรือ 7 ปีหลังรัฐประหารเป็นต้นมา ห้างหุ้นส่วนจำกัด Contemporary เป็นคู่สัญญาได้รับงานจากหน่วยงานของรัฐรวมวงเงินอย่างน้อย 863,310,000 บาท สุรเชษฐ์กล่าวว่าเฉพาะตระกูลจันทร์โอชาตัวพลเอกประยุทธ์เองถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่ามีทรัพย์สินมากน้อยเพียงใดหลังยึดอำนาจและพยายามเลี่ยงเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินโดยอาศัยช่องว่างทางเทคนิคกฎหมายของปปช.เรื่อยมาทั้งที่หนึ่งในข้ออ้างสำคัญในการยึดอำนาจก็คือการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันจึงควรมีมาตรฐานทางจริยธรรมที่สูงกว่านี้แต่นี่คือการปฏิบัติตามจริยธรรมขั้นพื้นฐานของนักการเมืองในเรื่องความโปร่งใสที่ทำให้ไม่ได้โดยพยายามหาข้อยกเว้นให้ตัวเองมาตลอดบางทีก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐบางทีก็ไม่เป็น เราจะเห็นเสมอว่านักรัฐประหารทุกคนมักสร้างภาพตนเองให้ดูเป็นคนดีซื่อสัตย์สุจริตไม่หาประโยชน์เข้าข้างตัวเองแต่อีกด้านหนึ่งเหมือนแกล้งเป็นคนตาบอดหูหนวกไม่รู้ไม่ชี้เวลาบรรดาเครือญาติหรือเครือข่ายอุปถัมภ์ของตนเองเข้าไปทำสิ่งเหล่านี้เมื่อถูกตั้งคำถามก็ปัดว่าไม่รู้เรื่องเป็นการทำธุรกิจตามปกติและมีกลไกการตรวจสอบทำหน้าที่อยู่แล้วแต่ถ้าไม่ปิดหูปิดตาตัวเองเกินไปก็น่าจะรับรู้รับทราบได้ว่ากลไกการตรวจสอบอำนาจรัฐในประเทศนี้ที่อ้างถึงล้วนถูกทำลายหรือทำให้ง่อยเปลี้ยไปหมดแล้วที่เห็นกันตำตาก็เช่นกรณีแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนองค์กรตรวจสอบเองกลับเป็นหน่วยงานที่กระตือรือร้นเป็นอย่างยิ่งในการสรรหาคำมาชี้แจงแทนซึ่งเป็นการหลบเลี่ยงการพิทักษ์ประโยชน์ให้ประชาชน ย้อนดูผลงานพลเอกปรีชาน้องชายพลเอกประยุทธ์สมัยเป็นสนช.ที่แต่งตั้งจากคณะรัฐประหารขนาดขาดประชุมสนช. 394 วันจาก 400 วันยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสว.ถามว่าภาษีและสวัสดิการถูกจ่ายไปให้บุคคลนี้เพราะผลงานหรือแค่เพราะมีคำว่าจันทร์โอชาอยู่ที่นามสกุลหลานลุงซึ่งเป็นลูกของพลเอกปรีชาก็ถูกตั้งคำถามไม่น้อยไปกว่ากันปี 2561 ถูกกล่าวหาว่าจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทในค่ายทหารกองทัพภาคที่ 3 แล้วก็คว้าโครงการของกองทัพภาคที่ 3 มาได้หลายโครงการน่าคิดเป็นอย่างยิ่งว่าหากไม่ได้เป็นหลานประยุทธ์จะคว้างานรัฐได้มากขนาดนี้ไหมเพราะเพิ่งเรียนจบพ่อก็รับข้าราชการทหารมาตลอดชีวิตไม่น่าจะมีการทำธุรกิจอะไรเป็นต้นทุนทำธุรกิจแต่พอตั้งบริษัทขึ้นได้ไม่กี่ปีก็รับงานรวมวงเงินหลายร้อยล้านบาทได้ตั้งแต่ตอนนั้นกลายเป็นหนึ่งในคนรุ่นใหม่อายุน้อยร้อยล้านไปอย่างชวนงงเรื่องนี้ถูกตรวจสอบจากปปช.มาแล้ว3ปีแต่การไต่สวนข้อเท็จจริงยังอยู่แค่ชั้นต้นและยังไม่มีการตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนบริษัทเองก็ยังได้รับงานจากหน่วยงานรัฐมาตลอด7ปีที่ผ่านมาเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานของรัฐรวมวงเงินอย่างน้อย 863,310,000 บาท คาดว่าถ้าระบอบประยุทธ์ยังอยู่ถึงปีหน้าหลานลุงคนนี้จะได้เป็นอายุน้อยพันล้านอย่างแน่นอนสุรเชษฐ์กล่าวต่อไปว่าสิ่งที่นักการเมืองโดยเฉพาะฝ่ายบริหารซึ่งมีอำนาจในการให้คุณให้โทษหน่วยงานรัฐต่างๆจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรักษามาตรฐานทางจริยธรรมระมัดระวังเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนและบุคคลใกล้ชิดต้องไม่ให้มีข้อครหาถึงการเอื้อประโยชน์ซึ่งถือเป็นการทุจริตคอร์รัปชันรูปแบบหนึ่งอย่างไรก็ตามการทำธุรกิจกับภาครัฐถือเป็นเรื่องปกติไม่ว่าจะเป็นนามสกุลใดก็ต้องทำได้ดังนั้นเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและสามารถอธิบายต่อสาธารณะได้อย่างไม่มีข้อกังขารัฐบาลที่มีธรรมาภิบาลจะพยายามสร้างความโปร่งใสมีการสนับสนุนให้เปิดเผยข้อมูลภาครัฐและยอมให้ฝ่ายค้านรวมถึงประชาชนทั่วไปตรวจสอบได้อย่างเต็มที่ รัฐบาลที่มีความโปร่งใสทางการเมืองดัชนีชี้วัดที่สำคัญคือความสามารถของประชาชนที่จะเข้าถึงข้อเท็จจริงไม่ว่าเอกสารหรือข้อมูลของรัฐส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนให้สามารถตรวจสอบธุรกรรมต่างๆรวมถึงสัญญาหรือสัมปทานของรัฐบาลหรือหน่วยงานของรัฐได้อย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามจากข้อสังเกตที่เกิดขึ้นมากมายที่กำลังรายล้อมพลเอกประยุทธ์อยู่ผมจึงคิดว่าชาตินี้เราคงไม่มีโอกาสได้เห็นรัฐโปร่งใสภายใต้รัฐบาลจันทร์โอชาอย่างแน่นอนและก็สงสัยว่าทำไมคนที่เกลียดนักการเมืองโกงจึงไม่กลัวทหารโกงทั้งที่รู้กันอยู่ว่ากระทรวงกลาโหมมีชื่อเสียที่สุดในด้านการคอร์รัปชันและความไม่โปร่งใสสุรเชษฐ์ระบุ รายงานข่าวจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช.แจ้งว่าสำหรับความคืบหน้ากรณีคณะกรรมการปปช.แจ้งข้อกล่าวหาแก่พลเอกปรีชา จันทร์โอชาสมาชิกวุฒิสภาหรือสว.ซึ่งเป็นน้องชายพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงกลาโหมและกรรมการบอร์ดบริษัทขนส่งจำกัดบขส.ที่เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจถูกกล่าวหาว่าจงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินอันเท็จและเอกสารประกอบหรือปกปิดข้อเท็จจริงอันควรแจ้งให้ทราบกรณีมิได้แจ้งถือครองบ้านในจังหวัดพิษณุโลกรวมถึงข้อมูลบัญชีเงินฝากของนางผ่องพรรณจันทร์โอชาภริยานั้นปัจจุบันพลเอกปรีชาเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาพร้อมกับชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาดังกล่าวแล้วโดยขั้นตอนหลังจากนี้คณะอนุกรรมการไต่สวนจะดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมเพื่อเตรียมสรุปสำนวนเพื่อส่งให้ที่ประชุมคณะกรรมการปปช.พิจารณาอย่างหนึ่งอย่างใดต่อไปคาดว่าอีกไม่นานจะมีบทสรุปขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาไทยและข่าวสดอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ